ช่วงเมนูน่าหม่ำ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเช้าๆแบบนี้ซินดี้ก็มาพร้อมกับเมนูน่าหม่ำสำหรับคุณหนูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูที่ทางรายการคัดเลือกมาตลอดเดือนมีนาคม ขอเอาใจลูกน้อยวัยคิดที่กำลังห่วงเล่นมากกว่าทานอาหาร ต่อไปนี้ทุกมื้อก็จะมีแต่ความอร่อยสนุกและก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะสำหรับเมนูที่เรานำเสนอในวันนี้ก็คือแครกเกอร์ผักโขมค่ะเอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแครกเกอร์ที่ลูกชอบทานนะคะชีสแผ่น ผักโขมสุกแล้วก็สับหยาบ เกลือป่น หอมใหญ่สับละเอียด เนื้อปลาทูน่า นมที่ลูกทาน แล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เริ่มจากนำชีสแผ่นเนี่ยมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ วางลงบนหน้าแครกเกอร์ค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เราเตรียมหน้าแครกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เทน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะสาเหตุที่ซินดี้ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ก็เพราะว่ามีวิตามิน แล้วก็มีสารอาหารตามธรรมชาติมากมาย เช่น oryzanol และไฟโตสเตอรอล แล้วก็วิตามิน อี นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารให้กับลูกน้อยแน่นอนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เติมหอมใหญ่ที่สับละเอียดลงไป ทูน่า เนื้อปลาทูน่าของเรา เอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็ผักโขม นมนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ อย่าให้เค็มมาก ผัดให้เข้ากันให้ส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันนะคะอ่าพอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดไฟหอมมากๆเลย อีกหนึ่งข้อดีของน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็คือไม่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติเป็นกลาง ก็จะช่วยชูกลิ่น แล้วก็รสชาติของอาหารให้กับเด็กด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำท็อปปิ้งทูน่าและผักโขมของเราเนี่ยนะคะ มาวางบนแครกเกอร์ กะขนาดดีๆนะคะ ให้ประมาณพอดีคำหอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นของผักโขม แล้วก็หอมใหญ่แล้วก็ทูน่าด้วยค่ะ